แล้วแล้วไปหาหมอหมอเขาตรวจร่างกายเขาตรวจร่างกายว่าเนี่ยในร่างกายมีสารพิษเยอะนะเพราะว่าทำโรงอบ
อืม
โหยิ่งกว่าเพราะว่าร้านอาหารบางร้านกำลังจะเปิดร้านขายของกำลังเอาธงเอาธงมาลงปรากฏว่าวัน
อยู่ค่ะเนี่ยทำพวกเหล็กดัดอะไรเนี่ยอบพวก พวกเหล็กดัดพวกอะไรเนี่ยเออ พวกของโรงงานอะไรเงี้ยชิ้นส่วน
ค่ะ
จ้ะแล้วทีนี้มันฝุ่นเยอะไง แล้วก็เป็นลมบ่อยเป็นลมบ่อยแล้วทีนี้พอหลังมาลูกบอกว่าแม่แม่อายุเยอะแล้วไม่ต้องไปทำแล้วแม่อยู่เฉยๆก็ได้ก็ว่างี้ก็คือมันเป็นธุรกิจของเราแล้วไงเราก็คือแบบว่าเวลาลูกน้องไม่มาเราก็ต้องทำใช่ไหมเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้พอช่วงหลังมาเป็นลมแบบปิดเฟซมาร์กด้วยอะไรด้วยอ่ะมันหายใจไม่ทั่วท้องเป็นลมก็เลยก็เลยหยุดเลยเลยไม่ทำก็เลยว่าโอ๊ยไม่ทำละ
เที่ยงนมเปี๊ยะนะ
ตายไปก็เอาไปไม่ได้เงินทองว่าอย่างนี้เนาะเออแล้วทีนี้ก็เลยเลิกมารักษาตัวเองก็มานอนอยู่เงี้ยพอดีเจอเจอแจงในในเฟซเอ๊ะแจงขายอะไรเขาบอกกาแฟแม่มดว่าอย่างนี้นะเออมาลองสั่งมาดูหน่อยดิก็สั่งมานี่แหละค่ะสั่งมากินพออันนี้นั่นแหละพอมากินได้ด้วยสุขภาพตัวเองดีรู้ไหมว่าทั่วเลยเนี่ยเพื่อนแบบ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยคือกระจายเต็มไปหมดตอนแรกคือหยอดหยอดทีละคนละกล่องหยอดคนละกล่องพอหยอดหยอดไปอ่ะคนนึงบอกว่าเฮ้ยเอาสองเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพูดเลยบอกแล้วก็บอกแค่บอกว่าเนี่ยลองดูดูสิเนี่ยมันหายจริงๆว่าอย่างเงี้ยอันนี้คือกับตัวเองนะก็บอกเขาคือกับตัวเองคือตัวเองเป็นโรคนี้คือว่าชาหัวชาเท้าเออนิ้วล็อกก็ว่าอย่างนี้เออแล้วทีนี้ก็ผิวแห้งโอ้ยแห้งมากก็เห็นกันอยู่ว่าอย่างนี้เนาะเออ
อารมณ์เดียวกับแม่มนเลยอ่ะที่เหลืออารมณ์เดียวกันเลย ใช่ ค่ะ ใช่
บอกเขาว่าเห็นกันอยู่ว่าหน้าตาตอนนั้นน่ะคือแห้งมากผิวนี่ก็แห้งเขามาจับดูเลยนะจับเขามาจับดูเลยเขามาจับดูว่าเออจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออนั่นแหละก็คือว่าเราเอาความจริงออกมาพูดคือเราไม่ได้ไปเอาเรื่องคนอื่นนะคือเอาแค่ตัวเราเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ อารมณ์อารมณ์เดียวกันกับแม่ละมุนเลย
แต่จะรู้ไหม จ้าตื่นเต้นตื่นเต้นตอนนี้